ใช้ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ก็คือจะเป็นแอปนี้นะคะ เห็นไหม Ooh, this one right here. <laughs>
เสียงดังมาก
สวัสดีค่ะ พบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้ส้มจะมารีวิวแอปนะคะก็คือแอปพลิเคชันในในการหาเห็ดนะคะ ในอเมริกามันใช้ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ก็คือจะเป็นแอปนี้นะคะ เห็นไหมแอปนี้นะคะ ตอนนี้ส้มกับทีมอยู่ในป่านะคะ คือมันมีเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แอปนี้กันนะคะ ในการถ่ายรูปเห็ดแล้วก็สแกนเห็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะบอกว่าเห็ดกินได้หรือกินไม่ได้ยังไงนะคะ ต้องมาดูกันนะคะ แต่แต่ส้มต้องขอบอกก่อนว่าแอปนี้นะคะ ถ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคน แต่ที่นี่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราไปเดินหาเห็ดกันเลยนะคะ มาเลย ส้มเห็นเห็ดอันนึงมันอยู่ตรงทางด้านนี้แล้วนะคะป๊าป๊า come this side sweetheart อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ป่าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเดิน ส้มหาส้มเห็นเห็ดดอกหนึ่งตอนนี้ส้มเดินไปเข้าห้องน้ำนะคะ นี่เลย ห้องห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำสะอาดมาก มีน้ำอุ่นอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ แต่ส้มเดินมาทางนี้ เห็นเห็ดที่ทีมอยากเห็นนะคะ ส้มก็เลยจะพาทีมมาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสแกนดูกันว่ามันคือเห็ดอะไรเนาะ อยู่ใส่แล้วล่ะ นี่เลยค่ะ เห็ดอันนี้ค่ะทีมอยากจะเห็นนะคะ นี่เลย อันนี้มันเป็นเห็ดนะคะ นี่เลย เห็นไหม มันมีป๊าป๊า don't don't step on it มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มัน นี่เลย นี่เลยนะคะ เหมือนเห็ดเผาะเนาะ คือจังเห็ดเผาะเนาะทุกคนเนาะ ดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ด อันนี้คือเห็ด เห็ดอย่างเห็ดตะปูค่ะ ถ้าเหยียบแล้วมันจะลมออกนะคะ ลมมันจะออกนะคะ
You do here.
ว้าว แป๊บหนึ่งนะคะ มัน
Which is the top and which is the bottom?
<laughs> โอเค bottom <laughs> แล้วแอปมันก็จะสแกนให้เรานะคะ ถ้ามันมีสัญญาณมันก็จะมาได้ สัญญาณขาดน้อยๆ เห็นไหมคะทุกคน เราสแกนแล้วมันก็จะบอกเราว่ามันชื่อว่าอะไรนะคะ What is it called?
It's called a rounded earth star.
<laughs>
It's considered to be, they are not considered to be edible.
อ๋อ ทีมบอกว่ามันกินไม่ได้นะคะ อ่านดูแล้วนะคะว่า คือมันแอปมันนี้มันจะบอกเลยนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ คือแอปนี้ดีอยู่นะคะ คือมันบอก มันบอกเรานะคะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น rounded earth star นะคะ เห็ดอีหยังภาษาไทยอะไรไม่รู้นะคะ นี่เลย Let's see this Let's see this one yeah เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเนาะ อันนี้ก็มาดูอีกอันหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็คือเห็ดอีหยังนะคะ มาดูกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปแชะ โอเค
So delicate.
<laughs> ทีมไม่อยากจับมันนะคะ เขาคิดว่าอันนี้มันกินไม่ได้ก็เลย <laughs> touch it anyway ค่ะ โอเค นี่นะคะ เราก็จะถ่ายรูปอีก แชะเลย สแกน อุ๊บ Oh yeah, this one.
Common puffball.
Puffball common puffball นี่นะคะ
Old.
แอปนี้ก็จะบอกเลยว่า
Edible. Common puffball is reportedly to be edible, but not only when it is young and pure white.
อ๋อ เขาบอกว่าเห็ดอันนี้นะคะ ทุกคน เห็ดอันนี้มันกินได้นะคะ แต่กินตอนที่มัน ตอนที่มันยังไม่มี ไม่มีผง เอ่อ ที่มันยังอ่อนๆอยู่เนาะ เขียว เอ่อ ที่มันเป็นสีขาวอ่อนๆนะคะ ที่มันไม่มีผงนะคะ พอเห็ดอันนี้ พอเราเท้าไปเหยียบมันแล้วค่ะ มันจะมีไอ้ควันขึ้นมานะคะ ทุกคน แต่อันนี้กินไม่ได้นะคะ อันแรกกินไม่ได้นะคะ นี่เลยแอปนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่เนาะ นี่เลยนะคะ <laughs> ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาเห็ดต่อไปกันเลยนะคะ ส้มกับทีมเราก็จะพยายามเรียนรู้เห็ดเนาะ ตอนนี้นะคะ เรามีหนังสือเห็ดแล้วก็ศึกษาเรื่องเห็ดอยู่นะคะ Ooh, this one right here. <laughs> How can don't you see it? อันหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยดอกเริ่มเทิมเลย อันนี้น่าจะเป็น short stem นะคะ short stem cellular นะคะ มันขึ้นอยู่ข้างๆตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวมาสแกนดูกันว่ามันใช่หรือเปล่านะคะทุกคน ว้าว yeah อันนี้มันแก่แล้วนะคะ โอเค let's take a picture of it. อันนี้มันกินได้นะคะ ส้มคิดว่าอันนี้น่าจะกินได้
That one's it.
This it, right? Oh oh no. This is my picture.
Because that's toxic.
Mm-hmm. This one toxic. อันนี้นะคะส้มคิดว่ามันน่าจะเป็นเห็ดอันนี้นะคะนี่ นี่เลย เออ ใช่เลย this same here, right here, toxic, this one, yeah. เห็ดอันนี้นะคะ เขาชื่อว่า what is it called in English? Milk cap.
Mm-hmm.
Sco Scobicurate Kilish milk cap ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน นี่เลยค่อนข้างดีอยู่เนาะ บางครั้งเราต้องดูให้ดีนะคะ ว่าตรงกับภาพหรือเปล่านะคะ แต่จะให้แน่ใจมีหนังสือมีอะไรด้วยก็จะยิ่งดีเลยเนาะ นี่เลยนะคะ มันบอกบอกเลยอันนี้ว่าเป็น toxic นะคะ ว่ากินไม่ได้ แต่ต้องไปล้างมือนะคะโอเคค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่ส้มก็ไม่รู้ว่าแอปนี้มันอยู่ในหลายๆประเทศหรือเปล่านะคะ แต่ว่าในอเมริกามันใช้ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะลองไปหาเห็ดดูนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปนี้มาใช้ได้นะคะสำหรับแอปนี้นะคะ ใช้ฟรีน่าจะประมาณเจ็ดวันนะคะ นอกจากนั้นถ้าเราอยากใช้ต่อก็ต้องจ่ายตังค์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มและทีมทำวิดีโอต่อไปนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ